สวัสดีจ้า พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งกุ้งหลายหลายสิเฮ็ดกุ้งจ่อมเด้อมื้อนี้เพี้ย
บักหอยได้หน่วยหนึ่ง
กุ้งจ่อมพี่ในเต็มกะละมังเลยพี่เดี๋ยวเลือกก่อนเลือกปลา
กระโดดน้ำเลยใหญ่
ขี้โพออกก่อน เลือกปลาขี้โพออกเอาแต่กุ้งเฮ็ดกุ้งจ่อมเด้อมื้อนี้สิพาทำกุ้งจ่อมจ้า
ยังอ่ะ
กุ้งจ่อมสูตรคุณยายอมร แซ่บบ่แซ่บมาเบิ่งนำกันจ้า เลยละกุ้งตอนนี้ล้างน้ำออก ล้างน้ำออก
อีกล่างนึงก็ล่างนะ อย่างปลาบ่ ล่างอีก
พี่ขยะอีพี่ นี่ล้างน้ำล้างจากน้ำนี่อีกุ้ง ล้างจากสองน้ำสามน้ำ เอาเดี๋ยวอันนี้ปลาเท่าไหร่นอนปลาประมาณ
ปลาที่
2 กิโลพุ่นเด้
2 กิโล
จักยกเบิ่งไหมเนี่ย
โลครึ่ง
โลครึ่งโลครึ่งอ่ะ
โลครึ่ง
โอ้ยกุ้งมาแม่นปลา
กุ้งโลครึ่งวิธีทำกุ้งจ่อม
กุ้งอันเศร้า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 ดูประมาณเศร้าซื่อๆ
นี่ ข้าวโลครึ่งนั่นสวย
นั่นแหละ นี่อันนี้
เสียมั่ง โอ้ย
แกงมาให้ ไอ้กุ้งจ่อมจ้าอันนี้ขั้นเป็นแล้วนี่ ขั้นเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะขั้นนี่เฮ็ดจังใด
ล้างน้ำเจ้าเขามา น้ำเจ้าเขาแม่น้ำเขามาเขาเจ้าเขาลงใส่เจ้า
อ๋อล้างน้ำเปล่าแล้วก็มาล้างน้ำเจ้าเขา
ล้างน้ำ เออ เออ มา
ล้างน้ำเจ้าเขาเสร็จแล้ว
ใส่เกลือใส่ข้าวเหนียว จะมาใส่กระเทียม
อันนี้ปลา
ใส่ข้าวคั่ว
โลครึ่งนี่ใส่เกลือประมาณเท่าไหร่
3 ช้อน
ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเนาะ3
โต๊ะ
ช้อนโต๊ะ
3 ช้อนโต๊ะ
3 ช้อนโต๊ะนะเพราะว่ากุ้งมันบ่ต้องเข้มเท่าใดเนาะ
กุ้งมันเค็มอยู่แล้ว
ใส่เกลือ3 ช้อนโต๊ะใส่หยังอีกใส่ข้าวเหนียว
ใส่ข้าวเหนียวน้ำใส่ข้าวคั่วเฮา ข้าวคั่วน้ำอีก
ใส่ข้าวคั่วเท่าใดข้าวคั่ว
ข้าวคั่วอีก 4 ช้อนโต๊ะ
ใส่แล้วแต่ชอบ
ประมาณ4 ช้อนเด้
4 ช้อน
ใส่ข้าวคั่วประมาณ4 ช้อนข้าวเหนียวก็ใส่
ข้าวเหนียวก็ประมาณปั้นหนึ่ง
ปั่นหนึ่งก่อนจะใส่แช่น้ำบ่ข้าวเหนียว
ใส่แช่น้ำเขาเจ้าเฮาหัวมันน้ำเจ้าเขาเล็กน้อยคนจังขันง่าย
ให้เขามันในที่ให้มันเหนื่อยๆก่อนเนาะ
เขามันใหญ่ มันใหญ่
เขาเหนื่อยๆ
นี่มันก็สิเป็นรสเป็นจังสีมันก็สิสีงามๆสีนี่ใสๆนี่มันต้องใส่น้ำเจ้าเขา สีกุ้งกับสี
สีกล่องสีกุ้งใสเหนียวด้วยค่ะ สีกุ้งใสยกขึ้นเบิ่งอีก
สีกุ้งมันสีใส
นั่นแหละโอ้ยเป็นแล้วเป็นแล้ว ใส่กระเทียมจักหัวกระเทียม
บ่ทันได้เป็นก็กลิ่นหอมแล้ว
กระเทียมสาม สี่หัว
กระเทียมจีนหัวใหญ่สี่หัวเนาะ หอมๆใส่กระเทียมหลายแห้งแซ่บบ่
ใส่กระเทียมหลายแซ่บหลายหอมหลาย
เอ๊ะบัดนี้เสร็จแล้วนี่ขั้นเสร็จแล้ว อ้าวตักใส่กระปุกมันจะได้จะกระปุก บ่เอาถุงมือออก มันเดี๋ยวเท่านั้นพ่อ ไปคืนหนึ่งค่ะเก็บไปคืนหนึ่งเขาก็มาปรุงเครื่อง เขาเอิ่นว่ามาแปลงค่ะมาแปลง แปลงนี่ก็ใส่ ตะไคร้ใส่บักเขือคืน ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว ค่ะเนี่ยไปคืนหนึ่งก็เป็นน้ำพอดีเป็นน้ำนี่รู้สึกว่า ใกล้จะเป็นแต่ยังไม่ทันเป็นค่ะยังกินบ่ได้ อันนี้เรามาใส่เครื่องแป้งก่อนค่ะ ขั้นตอนวิธีการแปลงกะ เทออกจากกระปุกก่อนค่ะเทกุ้งจ่อมของเราออกจากกระปุกแล้วใส่ภาชนะ ใส่หม้อ ใส่ถ้วยหยังก็แล้วแต่นะ แล้วเราก็เอา เครื่องแปลงลงไปเครื่องผสมลงไป วิธีแปลงของเราก็ อันดับแรกเราก็ใส่พริก ใส่ ตะไคร้ ใส่บักเขือคืนบักเขือคืนถ้าเป็นเหลืองๆได้ยิ่งดีค่ะ คนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันแล้วสุดท้ายเราก็ เอาข้าวคั่วลงมาคนอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากที่คนข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ๆหอมๆเลยค่ะจึงจะแซ่บ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักใส่กระปุกค่ะตักใส่กระปุกไว้ เก็บไว้ประมาณคืนหนึ่งหรือ2 คืนค่ะ ถ้า2 คืนก็ยิ่งเปรี้ยวค่ะแต่ถ้ากินบ่หมดก็ เก็บในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ผ่านไปอีกคืนหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราแปลงเสร็จ สิเปิดออกมาสิรู้สึกหอมมากเลยค่ะ หอมกุ้งจ่อมของเราล่ะ เวลาเราตักเบิ่งข้างล่างก็สิเป็นสีชมพูค่ะ ตอนนี้พร้อมรับประทานแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ตอนนี้ตักออกใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ